ทุกท่านครับวันนี้ครับนะถ้าเรามาเถียงกันว่ารวยจนแล้วค่อยทำประกันนะหรือว่ามีเงินแล้วค่อยทำประกันนั้นอยากจะบอกว่านะวันที่อยากจะทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้ครับวันนี้ครับทุกท่านไม่ต้องรอให้รวยก็ทำประกันได้เพราะว่าอย่างประกันชีวิตนะครับผมเนาะเริ่มต้นด้วยวันละเท่าไหร่เองครับยี่สิบกว่าบาทเองครับทุกท่านเราไม่ต้อง รวยก็ทำประกันได้นะทุกท่านพอนึกภาพออกไหมครับผมนะเบี้ยเนี่ยปีละ หกพัน เจ็ดพัน บาทแลกกับมรดกหนึ่งล้านบาทนะครับผม ถ้าเป็นเทียบแบบบัญญัติไตรยางศ์แล้วเนี่ยครับ เจ็ดสิบสตังค์เนี่ยเท่ากับร้อยบาทนะครับจ่ายให้บริษัทประกันนะเจ็ดสิบตังค์ได้หนึ่งร้อยนะครับผมพันหนึ่งจ่ายเจ็ดสิบหมื่นหนึ่งจ่ายเจ็ดร้อยนะครับล้านหนึ่งจ่ายเจ็ดพันเนี่ยทุกท่านเราไม่ต้องไม่ต้องรอแบบรวยมากๆถึงจะทำประกันนะเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับผมสามารถทำประกันได้จากเงินก้อนเล็กๆของทุกท่านเลยนะครับผมโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอาจจะตีไปว่าทุกท่านเนี่ยหยอดกระปุกวันละยี่สิบบาทเดือนหนึ่งเอามาซื้อประกันนะครับผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้ถ้ารายปีไม่ไหวเนาะเป็นรายเดือนก็ได้ใครอยากจะผ่อนรายสามเดือนรายหกเดือนหรือใครมีกำลังอยากจะจ่ายรายปีจบๆไปก็สามารถทำได้ปีหนึ่งก็ หกถึงเจ็ดพัน บาทเราก็ได้มีมรดกหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับผมเนาะไม่เกี่ยวกับรวยกับจนนะทุกท่านนะครับผมเนาะประกันยุคนี้นะครับผมไม่ได้ดีไซน์มาให้เพื่อคนรวยอย่างเดียวนะครับคนทั่วทั่วไปทุกทุกท่านทุกอาชีพสามารถทำได้นะครับผมยังไงติดต่ออาร์ตกันเข้ามานะครับผมไม่ต้องรอรวยถึงจะทำประกันนะครับเพราะว่าถ้าวันที่ รวยนะครับหรือว่าเหลือมากๆแล้วสุขภาพอาจจะไม่พร้อมที่จะทำประกันก็ได้นะครับผม